คำที่เราใช้มันบอกนะคะว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เส้นประสาทแล้วก็ทั้งหมดในระบบความคิดเราเนี่ยจะสอดคล้องกับภาษาที่เราใช้ อย่างที่บอกเสมอค่ะว่า เอ็น แอล พี ทรงพลังมากก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าคุณคุยกับเราเราจะรู้หมดเลยว่าคุณมีระบบความคิดแบบไหน แล้วเราก็เลยให้คุณเปลี่ยนคำเพื่อเปลี่ยนระบบความคิดได้ หรือไม่เราก็ให้คุณเปลี่ยนระบบความคิด คุณจึงเปลี่ยนคำได้ สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเวลาที่คุณติดอยู่ในปัญหาคุณทำอะไรได้บ้าง ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะกับ Life Lab Talk นะคะ วันนี้เรามีเทคนิคพิเศษพิเศษดีๆค่ะ เป็นเทคนิคที่ขอร้องกันมาเยอะมากว่าอยากได้แค่วิธีง่ายๆอ่ะ อยากได้แค่อะไรที่ทำแบบแป๊บเดียว สาม วินาทีได้ไหม แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นมุมมองการตัดสินใจใหม่ หรือว่าเลือกทางเดินใหม่ได้ วันนี้มีมาให้ค่ะ แต่วิวีมีข้อแม้นะว่าคุณจะต้องห้ามลำเอียง แล้วก็ห้ามเข้าข้างตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะเข้าข้างตัวเอง หรือว่าลำเอียงให้เลือกเพื่อนที่คุณไว้ใจมากที่สุดมาเป็น support team เตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้นะคะ แล้วเราจะทำเทคนิคนี้ไปพร้อมๆกันวันนี้เลย เอาละค่ะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าเวลาที่คนเรามีปัญหาหรือมีการตัดสินใจที่แบบ เอ้ยจะตัดสินใจทางนี้ดี หรือจะตัดสินใจทางนี้ดี หรือว่าเนี่ยมันเจอเกมธุรกิจแบบนี้จะไปทางไหนดี หรือว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สิ่งแรกก็คือคนทั่วไปจะคิดว่าเราไม่มีทางเลือก เรามีทางที่จะทำสิ่งนี้ได้แค่ทางเดียว นั่นคือสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องวางให้ได้ก่อนค่ะก็คือทันทีที่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าฉันต้องทำงาน คำว่าต้องเป็นการบอกว่ามันมีทางเดียว คำว่าฉันควรต้องทำแบบนี้สิ ทำไมฉันถึงไม่ทำ ทำไมฉันถึงไปทำสิ่งนี้ แล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเอง ควรก็ทำให้รู้ว่าเรามีทางเลือกที่น้อยลงค่ะ คำที่เราใช้มันบอกนะคะว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เส้นประสาทแล้วก็ทั้งหมดในระบบความคิดเราเนี่ยจะสอดคล้องกับภาษาที่เราใช้ อย่างที่บอกเสมอค่ะว่า เอ็น แอล พี ทรงพลังมากก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าคุณคุยกับเราเราจะรู้หมดเลยว่าคุณมีระบบความคิดแบบไหน แล้วเราก็เลยให้คุณเปลี่ยนคำเพื่อเปลี่ยนระบบความคิดได้ หรือไม่เราก็ให้คุณเปลี่ยนระบบความคิด คุณจึงเปลี่ยนคำได้ สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเวลาที่คุณติดอยู่ในปัญหาคุณทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลยนะคะ คือยอมรับก่อนว่ามันเป็นปัญหา อย่าให้ข้อแก้ตัวกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก ใครๆเขาก็เจอปัญหานี้กัน มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตไม่ใช่หรอ เดี๋ยวใครๆก็ต้องผ่านแบบนี้เหมือนกันแหละ อะไรแบบนี้หยุดไปก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่นอนแล้ว คุณไม่ต้องมาหาทางออกหรอกค่ะ เพราะมันไงมันก็จะไม่เจอ มันคือเรื่องเดียวกันกับการที่คุณบอกว่า ชีวิตคุณมีทางเลือกทางเดียว ต้องทำแบบนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีทางเลือกทางเดียวปั๊บ คุณก็จบแล้ว คุณหาทางเลือกทางอื่นไม่เจอ ดังนั้นสิ่งแรกคือยอมรับกับตัวเองก่อนนะคะ ว่ามันเป็นปัญหาแล้วคุณหาทางเลือกอื่นไม่เจอ เมื่อคุณยอมรับแล้วค่ะ สอง คือ ถ้าคุณเป็นคนที่มีแนวโน้มจะเข้าข้างตัวเอง ที่พูดว่าคุณเป็นคนที่มีแนวโน้มเพราะว่าอะไร โดยธรรมชาติแล้วค่ะ มนุษย์เราเกิดมาเพื่อเข้าข้างตัวเอง เพราะร่างกายเนี้ยเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตรอด ในการที่มันจะมีชีวิตรอดได้ มันจะอยู่ในความทุกข์ทรมานนานๆไม่ได้ มันก็จะต้องให้เหตุผลกับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำพลาดไปนั้น คือสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้ว ประกอบด้วยเหตุผลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมเราทำดีที่สุดแล้ว การที่เราทำดีที่สุดแล้วมันจะเป็นความจริงได้ หมายความว่าคุณได้ใช้ทุกวิถีทางจริงๆ ที่คุณมีอยู่ณวินาทีนั้น ดังนั้นที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้วจริงค่ะ แต่ตอนนี้คุณได้ลองทุกทางหรือยัง ถ้ายังตอนนี้มันยังไม่ดีที่สุด คุณมีสิทธิ์ที่จะมองเห็นทางเลือกทางอื่นได้ ข้อสองจึงเป็นว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะเข้าข้างตัวเอง ให้หาเพื่อนที่คุณไว้ใจคนที่วิวิจะพูดเสมอค่ะว่าเป็น support team อะค่ะ เป็นคนที่เขาจะสนับสนุนเราไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทางไหนก็ตาม เขาจะยืนยันแล้วก็ยืนหยัดที่จะสนับสนุนเราในสิ่งที่ดีงามและถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจจะปล้นแบงค์แล้วเขาจะสนับสนุนนะคะ หรือไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจว่าจะไปยิงใครแล้วเขาจะสนับสนุน แต่เขาจะสนับสนุนในสิ่งที่ดีกับอนาคตของเรานั่นคือ support team ค่ะ แล้วก็เขาจะยินดีที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การตัดสินใจของเราประสบความสำเร็จมากที่สุด นั่นคือ support team ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเข้าข้างตัวเอง จนหาเหตุผลในการทำให้ตัวเองมีชีวิตรอด ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ก็เตรียมเพื่อนคนนี้ไว้บ้างก็ดีค่ะ ให้เขาได้ช่วยคุณแล้วบอกกับคุณว่า ถ้าสมมุติว่าเราวางเหตุผลนี้ไว้ก่อน เรารู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราวางเหตุผลนี้ไว้ก่อน เธอมีเหตุผลอื่นอะไรได้อีกบ้าง หรือเธอมีทางเลือกอะไรได้อีกบ้าง นี่จะเป็นเซตคำพูดหลักๆของเพื่อนคนนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ แล้ว สาม พอคุณมีเพื่อนเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือหาพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะปลอดภัยในระยะเวลาประมาณ ห้า นาที ห้า นาทีเองค่ะ จริงๆมันเป็นร้านอาหารเป็นไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็ได้ค่ะ แต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณจะไม่ถูกรบกวนใน ห้า นาทีนั้นเช่น คุณจะไม่ต้องรับโทรศัพท์ใน ห้า นาทีนี้ เช่น คุณกำลังรอโทรศัพท์ใครบางคนอยู่ คุณก็เลยแบบอ่ะรีบทำก่อนเร็ว ไม่ได้ค่ะให้เวลาตัวเองด้วย คือถ้าคุณจะแก้ปัญหาให้ตัวเอง คุณก็ต้องให้เวลาตัวเองในการลงทุนแก้ปัญหาด้วย ลงทุนด้วยเวลา ห้า นาที คุ้มค่าจะตายไปจริงไหมคะ ถัดไปค่ะ เข้าสู่วิธีการแล้วนะคะ นี่เราเตรียมตัวพร้อมแล้ว วิธีการคืออะไรวิธีการก็คือให้คุณกระตุ้นเส้นประสาทในร่างกายของคุณที่เกี่ยวกับปัญหา วิธีการกระตุ้นเส้นประสาทนี้ก็คือการที่คุณพูดถึงปัญหานั้นค่ะ คุณก็จะพูดมันออกมา ถ้าคุณอยู่คนเดียว คุณอาจจะพูดกับกระจกก็ได้ พูดกับหมอน พูดกับผ้าห่ม พูดกับหมา ไม่ติดค่ะ อะไรก็ได้ถ้าคุณอยู่กับเพื่อน คุณก็พูดกับเพื่อน เช่น ตอนนี้มีปัญหาเรียนไม่จบสักที ตอนนี้มีปัญหาไม่สามารถจ่ายค่า บ้านได้ ตอนนี้มีปัญหาไม่สามารถทำอันนี้ได้ ตอนนี้มีปัญหาหาวิธีการให้เจ้านายทำสิ่งนี้ไม่ได้ ตอนนี้มีปัญหาโรงงานจีนปิดโรงงานก็เลยไม่มีของเข้า ทั้งหลายค่ะ คุณพูดออกมาว่าปัญหาของคุณคืออะไร นั่นคือหนึ่ง สองคือให้คุณจินตนาการตัวเองค่ะ ลอยขึ้นเหนือปัจจุบันนะคะ เหมือนกับคุณถอดจิตได้ แล้วคุณก็เอาตัวเองอะถอดออกไป ลอยขึ้นไปแล้วถอยไปอยู่ไกลๆคือถอยมามองตัวเองอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วตัวคุณที่ถอยออกไปมองไกลๆ ก็มองให้เห็นภาพกว้างทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนคุณเป็นนกอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นภาพกว้างทั้งหมดเลยของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ย หรือว่าคุณมองลงไปแล้วคุณก็เห็นตัวคุณที่นั่งอยู่กับเพื่อนนั้น แล้วคุณก็เห็นสถานการณ์แวดล้อมทั้งหมด ทั้งสถานการณ์แล้วอะคุณจะตอบตัวเองว่าอะไร ถ้าวิวีถามคุณว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้เพื่อให้คุณสามารถมองเห็นทางเลือกใหม่ การเรียนรู้ของคุณคือ แล้วคุณก็คุณจะจดประโยคนี้ออกมาให้เพื่อนเป็นคนถามก็ได้นะคะ แล้วก็พูดออกมาค่ะว่าคุณได้รับการเรียนรู้อะไรบ้างในสถานการณ์นี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปถึงจุดที่คุณแบบเอ้ยเริ่มตันนึกไม่ออกแล้วอะคือมันเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าจิตรู้สำนึกเราจะพยายามปกป้องเราว่าแบบเธอไม่ผิด เธอไม่ผิด เธอไม่ผิด ในขณะที่จิตใต้สำนึกจะบอกว่าเธอเรียนรู้ได้อีก เธอเรียนรู้ได้อีก เธอเรียนรู้ได้อีก เอาทรัพยากรเข้ามา ทรัพยากรเข้ามา สองคนนี้เขาจะทะเลาะกัน แล้วจิตรู้สำนึกก็จะบอกว่าในการที่เธอจะเรียนรู้เธอจะต้องยอมรับนะว่าเธอแย่ แล้วจิตใต้สำนึกก็บอกว่าฉันก็ไม่ใช่คน perfect นี่ ทำไมเธอจะต้อง perfect จิตรู้สำนึกก็จะบอกว่าแต่ฉันมีภาพลักษณ์ที่ดี ฉันจะยอมรับไม่ได้ว่าฉันแย่ ขอให้คุณเลือกเลยค่ะ ตัดสินใจว่าคุณจะฟังใคร เพราะว่าตอนนี้มันสำคัญมากๆแล้วในการที่คุณจะหาทรัพยากรใหม่เจอ หรือคุณจะเชื่ออีโก้ภายในตัวเอง ที่จะบอกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว และคุณมีทางเลือกเดียว นี่คือที่ปลอดภัยอะค่ะ คุณเลือกมาแล้วว่าที่ปลอดภัย คนคนนี้ก็ปลอดภัยสำหรับคุณ ดังนั้นทำเลยให้เต็มที่เลือกที่จะหาทรัพยากรใหม่ แล้วก็หาการเรียนรู้มันออกมาค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้อะไร พอถึงจุดที่คุณเริ่มชนแบบไม่รู้อ่ะ คิดไม่ออกแล้ว คำถามถัดไปก็คือในสถานการณ์นี้คุณยังไม่ได้ทำอะไร ถ้าคุณตอบไม่รู้แบบคือคุณก็อาจจะพ่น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 ออกมา แล้วคุณก็ถึงจุดที่แบบเออไม่รู้แล้วนึกไม่ออก ถ้าอย่างนั้นในสถานการณ์นี้มีอะไรที่คุณทำพลาดไปบ้าง แล้วคุณแก้ไขได้เนี่ยค่ะ ก็ไล่คำถามไปเรื่อยๆนะคะทำลายอีโก้ในสถานการณ์นี้เพื่อให้คุณสามารถมองเห็นทุกทรัพยากร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะเห็นเลยว่าคุณจะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารที่คุณมีในการให้ได้มาซึ่งเป้าหมาย คุณจะเปลี่ยนวิถีความคิดที่ทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ และมันอาจจะส่งผลให้รูปแบบการดำเนินชีวิตของคุณเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงก็ได้ค่ะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการที่ง่ายเร็วและได้ผลยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะสามารถรับประกันได้ตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไร หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้เอามาพูดถึงมีเทคนิคอะไรที่อยากได้ คอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือว่าบอกให้เรารู้ช่องทางไหนก็ได้ เราจะเอาขึ้นมา create เป็นคอนเทนต์ให้กับคุณ แล้วถ้าคุณได้รับผลลัพธ์ยังไง อย่าลืมอัปเดตให้เราฟังบ้างนะคะ พบกันใหม่ค่ะ